กลับมาแล้ว การใช้ article A กับ an part 2 คราวนี้ ใน part นี้จะช่วยเน้นในการเลือกใช้ article จากคำนามที่จะต้องใช้ article นำหน้าให้ถูกต้อง โดยสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสก็คือคำนามนั้นจะต้องมีเสียงชัดเจนว่าเป็นเสียงพยัญชนะ หรือว่าเป็นเสียงสระนั่นเอง เสียงสระที่เราเรียนใน part แรกไปแล้วก็คือ A E I O U ดังนั้นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ A E I O U ถือเป็นเสียงพยัญชนะ เสียงพยัญชนะเราก็จะใช้เป็น article A นั่นเอง แต่ว่ามาดูคราวนี้ บางคนอาจจะสับสน ดังนั้นการใช้เสียงของคำบางคำอาจจะต้องระวังเป็นพิเศษ เช่น ตัวอย่าง A U.S. ship was sunk by unknown weapons. A UFO was seen last night. สองตัวอย่างนี้เห็นไหมคะว่าตัว U ในประโยคแรก ที่เป็น US ship และอันที่สอง UFO ทั้งสองคำนี้เป็นเสียง U ดังนั้นในเมื่อเป็นเสียงพยัญชนะ เราจึงใช้ article A นำหน้านั่นเอง ต่อไปสุดท้ายเป็นทิปที่จะฝากไว้ก่อนที่จะจากกัน คือให้ระวังถ้าเป็นคำที่ใช้อักษรเป็นตัวย่อดังต่อไปนี้ ให้ระวังให้ดีเพราะว่าเสียงต่อไปนี้จะต้องใช้ article ที่เป็น an นำหน้า เพราะว่าเสียงของพยัญชนะต่อไปนี้นั้น เป็นเสียงสระ ถึงแม้ว่าจะมีรูปเป็นพยัญชนะ แต่ว่าอย่าลืมนะคะว่าต้องเป็นเสียงที่เป็นคำย่อเท่านั้น มาดู มีคำว่าอะไรบ้าง มีพยัญชนะดังต่อไปนี้ F H L M N R S และ X คำเหล่านี้อย่างที่กล่าวไปแล้วว่ารูปเป็นพยัญชนะ แต่เสียงเป็นสระ เฉพาะเน้นนะคะ เฉพาะเมื่อถูกใช้เป็นคำย่อหรือ abbreviation นั่นเอง มาดูตัวอย่าง An LA singer will be here shortly. An FHM model star this year is not tall. Paul is a FedEx courier. เห็นไหมคะสามประโยคนี้ มีตัวอย่างให้เห็นแล้ว An LA singer, an LA singer ถึงแม้ว่าจะเป็นตัว L พยัญชนะของเราก็อาจจะคิดว่า เอ้ย มันเป็นลอลิง แต่จริงๆ แล้วมันเป็นเสียง L L L ก็เป็นเสียงสระนั่นเอง ต่อมา an FSM FHM F F เห็นไหมคะ เป็นเสียงเอและประโยคสุดท้าย Paul is a FedEx courier. Paul Paul เป็นใครคะ เป็นพนักงานของ FedEx นั่นเอง หมายความว่าอะไร หมายความว่า FedEx คำนี้เป็นการใช้แบบเต็มคำนะคะ และเป็นเสียง F ดังนั้นใช้เป็นเสียง F F จึงไม่ได้เป็นเข้ากฎที่เราว่าไว้ก็คือไม่ได้เป็นเสียงคำย่อ ดังนั้นตัวสุดท้ายหรือประโยคสุดท้ายนี้ จึงใช้ article ที่เป็น a นำหน้านั่นเอง เห็นไหมคะว่ามีความชัดเจนในการเลือกใช้ ดังนั้นคราวหน้าตัดสินใจเลือกใช้ A หรือ an ไม่ยากอีกต่อไปแล้ว พบกันใหม่คราวหน้า อย่าลืมสมัคร แล้วก็กดติดตาม และก็กดไลค์และแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย